สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ Bright Story อยู่กับผมไบร์ทวีรวิทย์กุศลธรรมรัตน์ในวันนี้อยู่กับช่วงอยากแชร์ ซึ่งในวันนี้ครับอยากจะมาแชร์เรื่องราวข่าวสารทั่วทุกมุมโลกสำหรับโควิด สิบเก้า ใน สอง นาทีนะครับ ใน สอง นาทีนี้ทุกท่านจะรู้ครบทุกประเด็นนะครับในส่วนของการระบาดโควิด สิบเก้า ในทั่วทุกมุมโลกนะครับว่าตอนนี้แต่ละประเทศเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ รวมถึงผู้ติดเชื้อทั้งโลกตอนนี้กี่คนแล้วนะครับ รวมถึงว่าแต่ละกีฬาเนี่ยมีการเลื่อนการแข่งขันอย่างไรบ้าง แล้วจะไปจัดอีกทีตอนไหนอย่างไร เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะสรุปให้ทุกท่านได้ฟังกันใน สอง นาทีนี้ โดยข้อมูลทั้งหมดนะครับสรุปมาในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราอัดในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ เพิ่งสรุปข้อมูลมาสดๆร้อนๆในช่วง ยี่สิบสาม เมื่อคืนนี้นะฮะ เที่ยงคืนเพิ่งสรุปข้อมูลมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีข่าวอะไรบ้าง พร้อมแล้ว สอง นาทีครับ ลุยนะครับ ข่าวแรกครับต้องบอกว่าประเทศไทยของเราตอนนี้เป็นข่าวที่ยังน่าชื่นชมอยู่นะครับตอนนี้ประเทศไทยของเรามีผู้ติดเชื้อเพิ่มแค่ สาม รายเท่านั้น กลับบ้านได้ หก รายนะครับ รวมแล้วตอนนี้เรามีผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดนะครับ มีคนที่ติดเชื้อในประเทศไทยทั้งหมด สามพันสี่สิบ คนนะครับ โดยที่ตอนนี้รักษาอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รายนะครับ แล้วก็สามารถกลับบ้านไปแล้วทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสิบหก ราย ซึ่งในเรื่องขอตบมือให้กับทีมบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ที่ทำงานหนักเพื่อพวกเรา แล้วก็เป็นผลจากพวกเราด้วยนะครับ ที่ติดเชื้อน้อยอย่างนี้ก็เป็นเพราะพวกเรา ทำการ social distancing นะครับ ใส่หน้ากากก็ช่วยให้การติดเชื้อเนี่ยไม่รุนแรงเท่ากับประเทศอื่นๆ รวมถึงปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ก็ต้องชื่นชมทุกๆคนเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ทั่วทุกมุมโลกของเราตอนนี้มีผู้ติดเชื้อทั้งหมด ห้าล้านสองแสนเก้าพันเก้าสิบแปด ราย เสียชีวิตรวมทั้งโลกนะครับ สามแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วย ในส่วนของประเทศบราซิลตอนนี้ฮะ ก็ได้แซงหน้ารัสเซียขึ้นเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อเป็นอันดับที่สองของโลกแล้วนะครับ ซึ่งก็เชื่อแน่ๆครับว่าไม่มีประเทศไหนอยากได้ที่หนึ่งนะฮะ และเราก็ไม่หวังปรารถนาจะได้เชียร์ประเทศไหนได้ที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกประเทศเนี่ยนะครับจะไม่มีการแข่งขันอันนี้ เนื่องจากว่า ต่อจากนี้ไปถ้าเราได้ยามาแล้วประเทศไหนจะติดเชื้อกี่คนไม่เป็นไรฮะ เรามียาแล้วก็หวังว่ายาและวัคซีนจะได้ออกมาเร็วๆนี้นะครับ ข่าวต่อไปครับที่ไปที่ประเทศสเปนนะครับในยุโรปบ้าง ทางด้านของกรุงมาดริดนะครับ เป็นเมืองหลวงของสเปนแล้วก็บาร์เซโลนานะครับ เมืองหลวงของแคว้นคาตาลันได้คลายมาตรการควบคุมเข้มแล้วนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไปอนุญาตให้เปิดร้านอาหารได้ แต่ว่าต้องนั่งนอกร้านเท่านั้น ในส่วนของประเทศอินโดนีเซียครับ เพื่อนบ้านของเราตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อพุ่งนะครับ พบแล้วตอนนี้ติดเชื้อใหม่ เก้าร้อยสี่สิบเก้า ราย เสียชีวิตเพิ่ม ยี่สิบห้า รายนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นข่าวที่ต้องเป็นอุทาหรณ์สำหรับพวกเรานะครับ ถ้าเราไม่อยากเป็นแบบนี้เราก็ต้องช่วยกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ประธานพรีเมียร์ลีกมั่นใจจะกลับมาเตะกันได้ในเดือนมิถุนายนนี้ โอลิมปิกครับ โอลิมปิกที่กรุงโตเกียว ตอนนี้ก็ได้เลื่อนไปแล้วนะฮะ จากเดิมต้องจัดในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมปีนี้ เลื่อนไปหนึ่งปีครับ ไปจัดในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมและวันที่แปดถึงถึงวันที่ แปด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ฮะก็คือข่าวโควิด สิบเก้า ในทั่วทุกมุมโลกณตอนนี้ที่เราได้สรุปมาให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับการที่เราจะได้มีความรู้ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ในทั่วทุกมุมโลกนะครับ และถ้าเกิดว่าทุกท่านชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ แล้วก็จะได้ไม่พลาดการรายงานข่าวสารต่างๆ ที่เราจะมาสรุปให้ทุกท่านได้ฟังกันใน สอง นาทีนะครับ และสำหรับคลิปสรุปโควิด สิบเก้า สอง นาทีนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับการติดตามรายการของพวกเราก็กดกระดิ่งได้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนก่อนใครเลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ